สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเราที่ช่อง
นี่ครับ พีพีไปไฟมาผล
PP Paifon กับปาย
น้องมา
เดินช่วงพิเศษเดินพาไปร้านค้าค่ะไปกันเลย
ตอนนี้กำลังเข้าห้องมาก
ปวดแขนมากเลยนะ เดินไปเนาะริมๆหน่อย
ไม่นะ
ฝนตก
ทำไมผมต้องเดินไปนะขาไม่
จะถึงร้านค้าแล้วนะ
รอแล้ว
เจอโจทย์พอดีเลย ขอตังค์ได้เนาะ
ลัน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 
กินให้ออกไป
ไม่กินนะ
กินยำไหม
นัวมากินแล้วนะ
ยำที่เหมือนเมื่อวาน
อะ ได้ได้
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปสั่งยำกันไว้ก่อนเลยเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงร้านยำเรียบร้อยแล้วนะคะร้านค้าก็อยู่ข้างๆด้วย กินอะไรดียำอะไรดี อ่ะ
เอาก้อนเดียวพอไหม
ไอ้จ้อยน้ำกินได้
พอค่ะ
ได้กดรูมัน แต่มันไม่เย็นมาก
เดี๋ยว สั่งยำเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อลูกแบดกันดีกว่าเนาะ
โอ้
เย่เข้าถึงร้านค้าแล้วนะคะ ดูลูกแบดลูกแบดอยู่นู่นนี่ลูกแบด เจอแล้ว หมดแล้วอ่ะ
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ปะใช่ใช่
อันนี้ใช่ด้วย
สอบสวนนั้นให้การนะคะว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมด 4 คนค่ะใช้รถกระบะมารับผู้เสียชีวิตบริเวณถ้ำรอดในเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำผาคนอำเภอเนินมะปรางเพื่อไปพูดคุยเรื่องเงินที่ติดค้างค่ายาเสพติดแต่ว่าตกลงกันไม่ได้นะคะนายธีรพัฒน์ชาวเขาผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีจึงใช้อาวุธปืนยิงทั้งสองคนจนเสียชีวิตแล้วนำไปเผา
เอาลูกแบด สองลูกก็ได้จ้ะ
โอ้ยตอนนี้
ตอนนี้นะคะก็ซื้อ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ของเสร็จเรียบร้อยแล้ว มายำก็ซื้อแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ไปรอ EP 3นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย